แสงแดดตอนเช้า อุ้ยตอนเย็น
อ๋ออย่าตามฉันมาอย่าตามฉันมาอย่าตามฉันมา
โอ้ยมันอะไรวิ่งมันอะไรวิ่งกูตามไม่ทัน
ใช่อ๋อมาเร็ว
เฮ้ยกูไปแล้วเฮ้ยกูไปแล้วเหนื่อยเว้ยวิเหียอะไรมาตัวเองไหน
อุ้ยต้นไม้ของพ่อ
ต้นไม้ของพ่อ
รักพ่อต้องปลูกต้นไม้ของพ่อแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
นี่เธอมองอะไรอยู่เหรอ
ต้นไม้ของพ่อไงคะตาบอดเหรอ นั่นไงคะเห็นหรือยัง
เห็นไม่ได้ตาบอดเอ้ยปวดชีปวดชีพวกเราใส่ชุดสีขาว
แต่กูใส่ชุดดำ
ช่อง 3 mstudio My at Work ภูมิใจเสนอ ผมไม่รู้ว่าผมมาต่างจังหวัดขับรถหลงทางมาทำงานแท้ๆเลย แล้วมาจอดที่บ้านหลังหนึ่งแล้วคนก็เต็มบ้านเลย ทำบุหรี่สั่นให้ผมดูหน่อยสิ
บุหรี่สั่นเหรอได้
วิชามกูอยู่ไหนเป็นไรอะเป็นไรอะเป็นไรอะเฮ้ยมึงกินชามกูไปเหรอ มึงกินชามกูไปเหรอไอ้งานออกมาเอาชามกูมาเอาชามกูคืนมาเอาชามกูคืนมา เฮ้ยเป็นไรอะเฮ้ยเป็นไรอะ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 
เฮ้ยอะไรวะกูแค่มองเฉยๆไฟก็สั่นได้นี่กูมีสัมผัสที่6มิติที่4ได้ไงวะ
อ้ายมึงสัมผัสอะไรก็ไม่รู้หรอกแต่เจนสัมผัสได้ว่าเจนหิวข้าวกลางดึกค่ะ หิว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 บีบีบีวี แม่จ๋าเอาข้าวให้หนูหน่อยจ้า
เฮ้ยบ้านก็ช่วยนี้มันลงมาเอาเองก็ได้
นี่อะไรวะ
เปิดตลาดจ้าวันนี้ขายแต่ของโจร
วิวิวิหันมาแล้วคอเคล็ด
เฮ้ยอีน้องเป็นไร
คอเคล็ด
เอ้าหนูอยากให้ชมมองหน้าหนูอะ
ท้าดีนักมองหน้าแม่งเลย
อย่ามองนะลูกอย่ามองอย่ามองไม่คุณลุงคะหนูว่าบ้านหลังนี้มีอะไรแปลกๆนะคะ
คิดไปเองหรือเปล่าคุณ
ต้นไม้ตดอยากตดมากใช่ไหมฟาดด้วยขวานแม่งเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเหม็นเว้ย เฮ้ยเฮ้ย
อย่าแย่งซีนกูนี่ฉากกูค่ะ ได้กูเห็นแต่กูไม่ได้ยินกูไม่ได้ยินกูเสื้อผ้าอยู่แล้วกูปิดประตูปิดตาข้างหลังตาข้างหลังกูคือกระจก มาดิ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 ออกมาดิไม่มีอะไรเลยเห็นไหมไม่มีอะไรเลย
สรุปความหลอนปริศนาเสียงลึกลับผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้อะ
ได้เดี๋ยวไปเจอน้ำมันพรายวาดเป็นลายเส้นยันยาวกระเป๋ายิงชุบ
ยันประกันไป
ในเรื่องธี่หยดเขาบอกว่าคุณลุงอย่าทำถือปืนไม่งั้นปืนจะลั่น
โอ๊ยปืนลั่น
ปืนลั่น
โอ้โหมาเลยเหมือนคุณได้เล่นเกมที่ Need for Speed เลย ธี่หยดติ่ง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 
เคาะแม่งเลย
ฟ้าหาพ่อมึงเหรอ
พี่ใหญ่เปิดประตูเดี๋ยวนี้นั่นห้องนอนหนู
ห้องตู
เปิดเดี๋ยวนี้เปิดเดี๋ยวนี้หนูจะเข้าไปหนูจะเข้าไปจะเข้าไปแล้วนะ ต้องเปิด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 
ได้ยินเต็มหูสะพรึงเต็มตา 26 ตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ ที่สุดความสยอง